ใส่เสื้อตัวเล็กๆ ชวดตำแหน่งสะใภ้เขาใหญ่จบรัก ห้า ปี แมท ภีรนีย์ใส่เสื้อตัวจิ๋วหั่นผมสั้นหลังครองโสดโชว์สเต็ปท่ายาก โกยยอดไลค์จากแฟนคลับบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กไปได้แบบถล่มทลายอีกแล้วสำหรับโพสต์ล่าสุดที่แมท ภีรนีย์คงไทยนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมแมท ภีรนีย์ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะโพสต์ดังกล่าวได้เผยให้เห็นลุคชิลๆในวันพักผ่อนของเจ้าตัวซึ่งสวมเสื้อครอปไซส์มินิกับกางเกงยีนตัวเก่งออกมาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้าน แต่ที่ดูจะสะดุดตาใครหลายคนนอกเหนือไปจากแฟชั่นเก๋ๆจนทำให้ช่องคอมเมนต์ต้องร้อนระอุจนแทบลุกเป็นไฟ ก็คือผิวหน้าท้องขาวจั๊วที่กระแทกสายตาเข้าอย่างจัง จนทั้งเพื่อนพ้องคนดังและแฟนคลับต้องเข้ามาอวยยศให้ลุคนี้ของแมท ภีรนีย์รัวๆในทำนองว่าเอ้าสวย สวยมากครับ ชอบลุคนี้สุดๆ สดใสน่ารัก ยิ่งโสดยิ่งสวย รักคนนี้และอีกมากมาย หลังจากปิดฉากรัก ห้า ปีของแมท ภีรนีย์กับสงกรานต์เตชะณรงค์ย้อนเส้นทางรักฟันฝ่าดราม่าก่อนจบลงอย่างน่าเสียดาย เผยคำพูดแมท ให้น้ำตาเช็ดหัวเข่าแมทเอง เสียใจแค่ไหนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่เสียใจและก็ไม่เสียดายเลยครับ เพราะที่ผ่านมาพี่สงกรานต์มอบสิ่งดีๆให้กับแมทเสมอแมท ยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่สงกรานต์คือฮีโร่สำหรับแมท เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว สาเหตุที่เลิกกันจริงๆเป็นเพราะอะไรอะไรทำให้ไปกันไม่ได้ คือมันเป็น detail ที่แมทไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆรวบรัดแต่อย่างที่บอกเวลาเรามีปัญหากันการคุยกันของเรามันมักจะไม่ถูกแก้มันมักจะไม่จบและอาจจะด้วยเพราะความที่แมทเป็นคนเจ้าอารมณ์ ก็เลยเดินออกมาโดยที่โดยที่ คือจริงๆแมทไม่ได้คาดคิดว่าถ้าออกมาแล้วจะออกเลยแต่อาจจะเพราะแมทเลือกแล้วว่ามันเป็นความสุขของแมทค่ะ